สามเทคนิคที่ใช้ในการเลาะสารแปลกปลอมอันดับแรกนะครับเราต้องประเมินก่อนว่าเรามีการฉีดสารเยอะหรือเปล่าวิธีแรกสำหรับคนฉีดไม่เยอะเราจะทำการเลาะสารแปลกปลอมบางส่วนก็คือบริเวณหนังหุ้มปลายคล้ายๆขลิบนะครับเพื่อให้ทำความสะอาดได้ง่ายเราก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับสำหรับเทคนิคที่สองนะครับสำหรับคนที่เริ่มฉีดเยอะบริเวณทั้งลำอวัยวะเพศนะครับอาจจำเป็นต้องเลาะสารออกทั้งหมดแล้วจำเป็นต้องฝังอยู่ในถุงอัณฑะฝังไว้พักหนึ่งเราก็จะมาผ่าตัดขึ้นรูปเพื่อทำเป็นลำอวัยวะเพศอีกหนึ่งทีอาจจะต้องผ่าตัดสองครั้งนะครับวิธีสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่ถุงอัณฑะก็มีเนื้อน้อยแล้วก็ฉีดเยอะมากคือฉีดทั้งลำอาจจะลงถุงอัณฑะด้วยนะครับอาจจะเป็นต้องเลาะออกทั้งหมดแล้วเอาผิวหนังบริเวณต่างๆมาปะเช่นผิวหนังบริเวณท้องผิวหนังบริเวณท้องแขนหรือหน้าขานะครับซึ่งวิธีเนี้ยจะค่อนข้างยากอาจจะต้องทำโดยแพทย์ศัลยกรรมตกแต่ง